กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับผมและวันนี้กับผมน้ำ KOPPOKTvT โอเคในวันนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยเรื่องการเก็บ ruby และการใช้ ruby ในเดือนพฤษภาคมนะครับบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยตัวแสงมืดใหม่นี่มันโกงจริงนะครับหรือว่าเกียร์8ดาวเป็นเกียร์ที่ใหม่มากเลยน่าลิ้มลองนะครับน่าเปิดยั่วยวนใจนะไม่รู้อะไรไปสไลด์มันเป็นการตลาดของเกมนะครับทุกคน คือผมจะไม่ได้มาโจมตีเกมนะครับคือจะมาบอกแผนการเก็บ ruby คุ้มค่าแล้วก็วิธีการเก็บนะครับวิธีการเก็บว่าควรเก็บเท่าไหร่ดีและเก็บไปถึงไหนถึงจะคุ้มที่สุดนะครับ
Okay.
เพื่อนๆต้องเน้นอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับไม่เกียร์ก็ ranger สมมติว่ารอบ collabo แล้วเกียร์โหดมากอย่างเช่นเกียร์แบบ8ดาวที่มี skill โจมตีโดนแน่นอนหรือว่า8ดาวชิ้นตรงกลางชิ้นตกแต่งนะครับที่แบบโหดมากเลยอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น skill โดนแน่นอนแล้วก็ระยะการสร้าง ranger ใหม่นะครับที่เป็นค่าที่โหดมากอย่างเช่นเกียร์ตัวนี้ผมเชื่อว่าในเดือนหน้า collabo นะครับจะต้องมีเกียร์8ดาวแบบมาแน่นอนและรอบต่อไปเป็นอุปกรณ์ตกแต่งนะครับหรือว่าชิ้นสุดท้ายมันก็จะเป็นแนวประดับของโคนี่สาวงามเนี่ยมันจะเป็นแนวนี้นะครับก็คือเกียร์8ดาวหลบ skill แล้วก็ลดการใช้จ่ายแร่อะไรอย่างนี้ครับผมเป็นธาตุแทนครับธาตุน้ำธาตุไม้แล้วก็ธาตุไฟนะครับอันนี้และจะต้องเก็บถึงเท่าไหร่นะครับถึงจะดีนะครับ อันนี้แนะนำว่าถ้าเก็บจากเดือนนี้นะผมแนะนำให้เติมแพ็คการ์ด ranger นะครับการ์ด ranger นี่จะได้ถึง420 ruby นะครับอันนี้คือไม่รวม
Okay.
PVP นะถ้า PVP 4 สัปดาห์สมมติว่าจบที่ Master 2สุดสัปดาห์ก็จะได้มาอีก800 ruby นะครับ420บวก800 ruby ประมาณ 1,200 ruby นะครับผมอ่ะแล้วก็ที่เหลือก็สุดแล้วแต่เพื่อนๆจะหาเก็บได้อีกนะครับหรือว่าจะรอ การ์ด ranger เดือนหน้าอีกก็ได้นะครับหรือใครจะซื้อแบบว่าพาส ranger อีกนะครับน่าจะเพิ่มอีก150 ruby นะครับอันนี้ แต่ว่ามันก็คุ้มอยู่ผมว่านะเราควรที่จะเก็บให้ถึงการันตีนะครับเนี่ยอย่างเช่น15 ครั้งนะครับเปิดกาชาเกียร์6+1ก็คือ15 ครั้งคือ 3,000 ruby ถามว่าทำไม 3,000 ruby เนี่ยอย่างน้อยมันได้การันตีด้วยนะ6-8 ดาว 25 ครั้งเลยประมาณ 5,000 ruby นะครับประมาณนี้และถามว่าเราจะเอามาจากไหนและเราจะเติมยังไงถึงจะคุ้มที่สุดนะครับผมก็แนะนำว่าให้เติมเพียงแค่การ์ด ranger นะของทุกเดือนมันก็น่าจะประมาณ299 บาทต่อเดือนนะครับอันนี้เราก็จะได้มา420 ruby บวกกับ PVP อีก4 สัปดาห์นะครับถ้าเน้นไปที่ตัวละครนะครับอันนี้เก็บไปสัก 1,200 ruby ผมว่าน่าจะโอเคน่าจะได้สัก1ตัวและเปิด4รอบมันอาจจะยังไม่ได้การันตีนะครับการันตีจะอยู่ที่7รอบนะครับหรือประมาณ7 3 21นะครับ 2,100 ruby
โถ่ไอ้สำรวย
นะครับถึงจะได้การันตีคือถ้าเราเน้นอย่างใดอย่างหนึ่งไปเลยเนี่ยผมขอการันตีว่ามันได้แน่นอนครับเอาจริงมันได้แน่นอนเพราะว่าระหว่างเดือนเนี่ยคุณจะต้องมีการเก็บตั๋วอะไรอย่างนี้ไปด้วยนะครับใครที่คิดว่าทีมของตัวเองเนี่ยมีตัวโหดเยอะมากๆและนะครับอย่างเช่นตัว collabo ตัวแสงมืดที่โหดมากๆและนะครับและอยากจะทำเป็น9ดาวอย่างเงี้ยอยากจะทำเป็น9ดาวหรือว่าทำเป็น9ดาวแล้วยังไม่อัพเป็น max เนี้ยผมก็ให้แนะนำว่าให้เก็บสัก 1,000 ruby ไว้เปิดกาชากบนะครับคือไม่ได้แย่นะครับผมบอกตรงๆว่าถ้าเราเกลือจากอย่างเช่นรอบที่ไม่ใช่ collabo ก็คือเดือนนี้เนี่ยมันไม่แย่นะครับที่จะเอามาเปิดกบเนี่ยมันสามารถยกระดับทีมได้นะครับอย่างน้อยเรามีกบสำรองในคลังไว้หรือว่าสามารถปั้นแบบแสงมืดได้ max อย่างเงี้ยหรือว่าแบบได้กบ9ดาวมาปั้นพวกเอเลนพวกตัว meta ใหม่ๆอย่างเงี้ยครับเปียตัว collabo อย่างเงี้ยเอาตรงๆนะพอสุ่มหาเนี่ยอ่ะอย่างเช่นทีมเนี้ยไม่มีตัว I เลยเงี้ยอย่างเดือนที่แล้วมันเป็นไอ้ collabo ของตัว I นะครับ collabo ของ Overlord นะครับมาเดือนนี้นี่ I จะเก่งเป็นพิเศษครับผมเพราะว่ามันเปิดหาไม่ได้แล้วถึงมันไม่มี buff แต่ว่าตัว I นี่จะเก่งเป็นพิเศษเลยผมรู้สึกงั้นนะครับตัว collabo ใหม่ๆเนี่ยจะเก่งเป็นพิเศษเลยครับและมันควรที่จะปั้นเป็น max มากๆนะครับหรือว่าถ้าทำเป็น9ดาว max ได้นะครับถ้าอุปกรณ์ครบเนี่ยผมแนะนำให้ปั้นอย่างยิ่งครับทุกคนเพราะว่าคือยังไงมันทีมมันยกระดับทีมได้มากกว่าที่เราจะไปเปิดเกียร์เกลือแล้วก็สุ่ม ranger เกลือถึงเราจะได้แสงมืดใหม่ก็ตามนะครับเนี่ยอย่างเช่นตัวเนี้ยเซรีพิชเชอร์เนี่ยผมเปิดได้ตั๋วนะเว้ยผมแบบใช้ประมาณ20ตั๋วนะครับในการเปิดได้แต่ผมไม่สามารถปั้น max ได้ทันทีนะครับมันก็ทำให้ทีมโหดขึ้นระดับหนึ่งครับแต่ถ้าปั้นมันเป็น max แล้วเนี่ยมันจะมา combo หนืดได้ดีมากๆอะไรอย่างนี้ครับเน้นทาง combo ไม่เน้นแบบเราต้องคำนวณด้วยนะครับว่าอย่างกบ hyper เนี่ยผมไม่เหลือละอ่ะตัวมืดตัวนี้ผมบวก9เนี่ยอีกตั้ง11ตัวนะผมจะหามาจากไหนอ่ะ ถ้าไปดูในหอคอยอนันต์นะดูหอคอยอนันต์ถ้าผมเล่นอีกกี่ตามันถึงจะได้ครับกบม่วงนะครับเนี่ย1ตัว2ตัวเนี่ยมันก็มีแค่นี้ครับที่เกมแจกให้ถ้าไม่เติมก็ต้องซื้อ pass ครับ pass ก็อีกนานนะครับผมกว่าจะได้กบม่วงและได้กบม่วงตัวเดียวด้วยเนี่ยเห็นไหมค่อนข้างที่จะหายากเหมือนกันแล้วก็หรือว่าเราอาจจะแบบมาซื้อในนี่ไปดาว hyper ก็ได้นะครับเนี่ยซื้อได้เดือนละตัวเห็นไหม กว่าจะถึง11ตัวนะแล้วก็ผมจะต้องมาเนี่ยห้องหลอมเนี่ยได้1ตัวคือยังไงมันก็ไม่ครบอยู่ดีครับผมกบม่วงค่อนข้างที่จะหายากนะครับถ้าไม่ใช้ ruby ในการเปิดหานะครับฉะนั้นผมมองว่าการเปิดกบในเดือนนี้นี่ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับถ้าแบบมีตัว combo โหดแร่เนิร์ดตัวเนิร์ดหรือว่าตัวอย่างเช่นไออาเบโดเงี้ยตัวแบบมีความแฝงถึกมีความแบบบัคคิอย่างเงี้ยพูดไป3วา2ศอกนะครับผมก็เปลี่ยนใจเพื่อนๆไม่ได้อยู่ดีแต่ว่าเชิญชวนแล้วก็เปลี่ยนแนวคิดเพื่อนๆนิดนึงครับผมแนะนำแนวคิดเพื่อนๆนิดนึงว่าเอ้ยการเก็บ ruby เนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องแบบ reset league ปุ๊บอุ้ยมีตัวใหม่มาเอ้ยขอลองหน่อยแล้วกันตามสถิติที่ผมเล่นมาเนี่ยคือถ้าคนจะได้หรือ ID ที่จะได้เนี่ยเปิดแค่ตั๋วมันก็ได้เอาตรงๆครับผม เราจะรอเนี่ยเรา stage event มันจบก่อนแล้วค่อยเอาตั๋วเนี่ยมาเปิดเนี่ยถ้า ID ไหนมันจะได้มันก็ได้เลยนะครับแล้วก็เกียร์เนี่ย ruby เปิดก็ยังได้อะ200 ruby เปิดก็ยังได้ แต่มันมีน้อยคนมากๆครับผมอย่าง ID ผมเนี่ยผม รู้สึกว่าผมเกลือกับเกียร์เนี่ยมาเยอะมากๆแล้วนะครับผมยิ่งถ้าเติมเนี่ยโอ้โหถ้าไม่ได้เติมแล้วนะมันก็ต้องเติมให้สุดจนกว่าจะได้มันถึงจะถือว่าคุ้มอ่ะนึกออกปะแล้วมันก็จะเปลืองไปเปล่าอย่างเงี้ยครับผมแนะนำว่าถ้าแบบอดทนรออีกนิดนึงเนี่ยสมมติว่าเดือนนี้เนี่ยสมมติว่าผมปิดลีก PVP ที่ Master 2สุดสัปดาห์ผมจะได้มาอีก800 ruby บวกกับ420 ruby เป็น 1,200 ruby นะครับแล้วก็เก็บเดือนหน้าอีกสัก1สัปดาห์อย่างเงี้ยครับผมซื้อการ์ด Ranger ไปอีกเนี่ยมันก็จะได้มาอีกประมาณ600 ruby นะมันก็จะกลายเป็น 1,800 ruby เลยทีเดียวนะครับ
Okay.
ประมาณ 1,800 ruby โดยประมาณนะเกือบ 2,000 ruby แล้วเนี่ยผมเกือบได้การันตีแล้ว แล้วก็รอ reset ลีก PVP ในเดือนหน้าไปอีก ผมก็จะได้ 2,000 ruby ไอ้2,200 ruby ไปอีกนะครับ นั่นการันตีเกียร์แน่นอนนะครับผมการันตีเกียร์ถ้ามีเกียร์8ดาวใน collabo เดือนหน้าไปอีกก็ยิ่งจะโหดขึ้นกว่านี้อีกครับ เพราะว่าผมมี 2 ID นะครับ อีก ID หนึ่งผมจะลองเสี่ยงนะครับ เพื่อนๆลองสร้าง ID สัก 2 ID 3 ID ดูนะครับ แล้วก็ลองมาเทียบกันเลยว่า ID หนึ่งเนี่ยเปิดกบอย่างเดียวเลยอัปเกรดทีมให้ full max ไปเลยอ่ะอีก ID หนึ่งอาจจะเปิดเกียร์อย่างเดียว อีก ID หนึ่งอาจจะเปิดตัวละครอย่างเดียวมาลองดูว่าทีมไหนจะโหดกว่ากัน ผมเชื่อได้ว่าทีมที่มีตัว max ทั้งทีม ยกระดับทีมได้ดีมากกว่าเปิดตัวใหม่อีก ผมมองแบบนั้นนะครับแต่ว่าในระยะยาวนะครับแต่ว่าในระยะยาวทีมที่มีตัวใหม่ๆเนี่ยมันจะโหดกว่ากันนะครับอย่างเช่นตัวแสงเนี่ยยังไงมันก็ไม่ตก meta อยู่ดีครับผมยิ่งบาวร็อกอะไรอย่างนี้ครับผมมันในตำนานเขาก็ยังมีใช้กันอยู่ แต่ว่าในที่นี้คือถ้าแบบเป็นสายฟรีหรือว่าไฮบริดนะครับเติมนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้อย่างเราเนี่ยเราก็เก็บกบดีกว่านะผมว่าโอเคครับพูดไป3วา2ศอกขออภัยในความเสียงดังนะครับหรือว่าข้อมูลมันผิดเพี้ยนไปยังไงนะครับทุกคนมาวิเคราะห์อะไรช่วยกันนะครับผมฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับว่ามีความเห็นกับเรื่องการเก็บ ruby ไปเปิดอะไรสมควรดี แล้วก็เก็บกี่ ruby ที่มันจะแบบควรที่จะเก็บดีนะครับก็อย่าลืมกดติดตามดูกด subscribe ช่องผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย